ตอนนี้ก็มี นะฮะเจ้าที่ <laughs> นะฮะมาช่วยหน่อยนะฮะช่วยโบกรถหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะดึงออกไปรถไม่มีระบบเบรกเอาลิฟต์ขึ้นไปวิทยุพร้อม เทสหนึ่งสองสาม ดึงออกไปเบรกแห้งเนาะเบรกเบรกน้ำเนาะ
เบรกน้ำ
เออเบรกน้ำเอาไปเถอะ นะเดี๋ยวดึงออกไปครับ โอ้โห ครับ ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวดึงรถออกไปก่อนครับผม ครับผม
พอดีองค์โสมเพิ่นสิเสด็จปีใหม่
โอ้องค์สมอ่ะ
จังว่าก็ไปทุกมื้อไป
ไปดู
มื้อนี้สิไปวัดภูผาวติ
อ๋อดูแล
ไปดูแลตัดต้นไม้ตัด เฮ็ดทางให้เพิ่นนั่นติ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวมี
ยามมาหันก็อยู่นี้อยู่หน้าวัดภูวังบิ๊กซี
อ๋อ
เปลี่ยนไฟให้ กรมทาง
ครับ โอ้รถรถโอ้โชว์ รถเยอะจังเลยวันนี้ เดี๋ยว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  อีหยังครับ เป็นยัง โอ้พวงมาลัยล็อกพวงมาลัยล็อก พวงมาลัยล็อก โอ้โห สิลิบเอ้ย พวงมาลัยล็อกพวงมาลัยล็อก เดี๋ยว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 พวงมาลัยล็อกแม่ <laughs> เหลืองเต็มเลยเหรอ ก็คือมันหมุนพวงมาลัยเบิ่งอยู่ว่าหันคือบ่บอกคน อ๋อเจอพวงมาลัยเอ้ยเจอกุญแจไหมดิ อ๋อคันนี้ก็เป็นเครื่อง พี ดี นะครับก็ เล่มก็ถอนออกเรียบร้อยนะฮะถอนออกจากเส้นทางเรียบร้อยนะครับแจ้งมเจ็ดเก้าไว้ นะใครจะไปปั้นต่อก็ ลองพิจารณาดูนะครับช่วงชั่วโมงนี้รถบัสเนี่ย ก็จะ ฝืดๆหน่อยนะฮะวงการรถบัส ได้ปะล่ะ
เดี๋ยวพวงอะไรนะ
ฮะ นั่งก็นั่งดีๆนะ
เออ
กดปุ่มนะปุ่ม
กดปุ่มยกพวงมาลัยนำ
ยกพวงมาลัยน้ำ
อืม อ่า อุ้ย อุ้ยพี่สิล็อกคักแท้
แม่ของมันหมดหรอวะ อีซุ
แม่นตัวนี้ยี่สมบ่
เป็นฮีโน่ ใช่
ตอนนั้นเป็นของอีซูสมบ่
โอ้นี่ละอ่ะทีนี้อะไรสิบังมน อืมวิธีกระดอกเคาะ
อ่าเดี๋ยวมึงก่อน เปิดประทันไหน อ่ะคือสิล็อกอันนี้คักแท้
เดี๋ยว หมุนมาไหม อืม แม่ของมันหมดปะ หักแห้งได้ไหม แม่นปะมีอีกปะ
แม่นแม่นดอกเดียวเดียว อ่ะ
เอาก่อนนะ
ดอกแง่เลย ดอก โอเคถอด หลอกสลักมือหยุด
อ่ะว่าไรเซียนกุญแจ
ว้า ว้า
เพื่อนบ่หลอกนะ
เที่ยมันก็บ่ได้ดอกเลย ต้องไปสิ นี่ก็ โอ้ โอ้เนี่ย อุ้ย
<laughs>
เฮ้ย เออมันปลดออกมาได้ที่เลย ปลดออกนี่ได้ แม่นบ่
ลองเอาดอกอื่นเสียบทางไหนปลาในแอล
บอกเพิ่นโอ้ยหาย
บอกคนเลยเตี้ยบอกคนนะ
บอกแล้วได้ล่ะ
บอก
บอกไว้จะว่านน่ะ
โอ้มันมันลืมบ่
หลงสมอง
มันหลงมั่ง
ก็อยากไปเนาะ โอ้ย หายดิ เอ้าหลอกเฉย
ลืมแล้ว
อ๋อ อ่า อีหยัง เขาคนคือยัง อ่ะ อ๋อ
มีโซเน็กป่ะ
มีเยอะ
เอาโซเน็กมาเสียบก็ได้ครับ เสียบก่อนเพื่อมัน สังกัดทนไล่
เอ้า บ่ได้เอามาตัวหา
บ่
มีมอเตอร์ไซค์ยังสำนักงาน
เออ
โอ้เจ้าของจอดมอเตอร์ไซค์
อืม โอ้ อืมนะ โอ้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวทำก่อนนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาคลิปหน้าค่อยมาชมใหม่